มาติดตามปัญหาในเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้แถลงผลจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าเกือบ 300,000 เม็ดค่ะขณะที่ตำรวจชลบุรีก็จับกุมผู้ต้องหารับจ้างได้ ยิงโทรศัพท์นะคะมือถือเข้าเรือนจำด้วยนะคะซึ่งเป็นการพลตำรวจตรีทนายอภิชาติเสนีนะคะผู้บังคับการศูนย์สกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นำนายสิริวัฒน์วิริยะโชติกุลอายุ 23 ปีพร้อมยาบ้า 294,000 เม็ดแถลงข่าวหลังร่วมกับพวกอีก 2 คน คือนายเจอและนายณัฐวุฒิแสงม้าลำเลียงยาเสพติดมาจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณบ้านหินโงกจังหวัดหนองคายด้วยรถกระบะ 3 คัน แต่ถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับที่บริเวณถนนทุ่งนาตำบลหาดคำส่วนผู้ต้องหาอีก 2 คนหลบหนีไปได้ส่วนที่จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่เรือนจำชลบุรีได้แจ้งตำรวจสกัดจับผู้ต้องสงสัย 2 คนพร้อมรถกระบะอิซูซุดีแม็กซ์สีเทาซึ่งก่อเหตุใช้อุปกรณ์ยิงโทรศัพท์มือถือจำนวน 4 เครื่องเข้าไปในเรือนจำชลบุรีและขับชนเจ้าหน้าที่แล้วหลบหนีไปทางสะพานเลียบชายทะเลโดยตำรวจได้ติดตามไปพบรถผู้ต้องหาและใช้ปืนยิงล้อรถทั้ง 4 ล้อจนรถผู้ต้องหาเลี้ยวเข้าไปภายในโรงงานย่านอำเภอบางปะกงแล้วจับกุมนายวัชระอย่างสุขอายุ 29 ปีได้ภายในห้องน้ำของโรงงานนายวัชระรับว่าได้ค่าจ้างจากนายสันจำนวน 20,000 บาทให้นั่งรถมาเป็นเพื่อนยิงโทรศัพท์มือถือดังกล่าวเข้าไปในเรือนจำชลบุรีส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุได้โยนทิ้งระหว่างทางขณะขับรถหลบหนี